อ่ะ พามาเบิ่งพ่อตู้นี่ เฮ็ดตุ้มเฮ็ดงาตุ้ม เฮ็ดงาบ่เนี่ยตู้
ฮะ
เฮ็ดงาแล้วแล้วบ่เนี่ย
แล้วแล้ว
โอ้
เฮ็ดวิธี
ฮะ
สีกระโปรงเฮ็ดฝาว่ามัน
โอ้ นี่อันนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเด้อพี่น้อง
นี่แล้วแล้วเนี่ยนี่คือแล้วแล้วเนี่ย
อันนั้นก็แล้วแล้ววะ โอ้
เฮ็ดกระโปรงเขาเรียบร้อยแล้ว
นี่งาก็ได้ บ่ได้มาถ่ายเอาตอนเพิ่นเฮ็ดงาก็ได้ บ่ค่อย ว่างก็เลยบ่ได้มาเบิ่ง <laughs> โอ้ได้อันนี้นี่ทัก หักติดนี่ไว้ นี่ อันนี้ก็ขัดไว้ทั้งกลุ่มพี่ อืม หม้องนี้เพิ่นก็เจาะรู เจาะรูเอาไม้ไม้ตัวที่ ตัวที่เอาง่าใส่นี่ล่ะ เสียบสอดออกมาทั้งหลุมนี่
ฉันบอกกระดาษอัดไว้หนูก็จะกัด
อืม
เนี่ยหน่วยนี่มันแล้วแล้ว
หน่วยนี้ยังหยังเนี่ยยังฝากระบอมมันบ่
แล้วแล้ว
โอ้ หน่วยนั้นแล้วละ เออตั้งไว้ละ
แล้วแล้วหน่วยนี้ถ่ายเอารถ
โอ้ใส่ฝากระบอมแล้วเรียบร้อย กระโปงมะพร้าว กระโปงมะพร้าวนี่ ได้ประโยชน์ ใส่สาย นี่งาก็คือกัน คือกันงาก็ได้ ตัวนี้มันสิใส่ สำหรับ เฮ็ดเป็นรูปโค้งๆแล้วก็ใส่ใส่งาสอดใส่งาได้ แล้วก็สอดลงมาขัดไว้พี่ขัดไว้หลุมนี่ ขัดไว้เจาะรู เจาะรูตัวนี้ ใส่เหล็กเหล็กซี่เผาไฟเจาะนี่ของเพิ่น นี่งามก็ได้ คือกัน สมบูรณ์แบบพร้อมใส่ เอาไปใส่ได้เลยบาดเนี่ยเนาะตัว เอาไปใส่ได้โลดบาดเนี่ยเนาะมันมีหม่องใส่อ่ะ
เออใส่รถแล้วบัดเนี่ย
<laughs>
มีว่างใส่เลย
หลังนั้นเพิ่นกำลังเจาะ
ใส่รถบัดเนี่ย
กระปูบักพร้าวใส่ งามัน ใส่อันฝากระบอมมัน ปิดปากมัน
มองไปจัดการไปโลด
อืม เจาะรูสำหรับหม้องใส่ไม้ขัดเนาะ
อืม
คันบ่ซั้นมันบ่อยู่
เจาะบ่สิใส่ไม้คัดเนี่ย
อืม เจาะไว้ใส่ไม้ขัด นั่นก็เอาไม้ เอากระโปะวางใส่ปากหั้นแล้วก็แหลมไม้มัดใส่โลด ขัดใส่โลด แล้วตุ้มแล้วสิสานหยังบัดนี้แล้วตุ้มแล้ว
จักสิเฮ็ดหยังบ่จะเฮ็ดโลดแต่เอาไก่เท่านั้นนะ
<laughs> คิดพ้อหยังก็เฮ็ดไปโลดบ่
อืม สิคิดพอแนวใดเฮ็ดแม่มันหมด
อืม ตุ้มปลาขาวปลาขี้เหลาเพิ่น จนสิโดกแล้วเพิ่นเอาเพิ่นเอาไว้หั้นแล้วมันถูกฝนถูกแดด บ่ได้เอาไปลงน้ำเลยว่าตุ้มปลาขี้เหลาปีนี้
บ่
<laughs> พ่อกล้วยบ่ได้ไปใส่เลยติ
โอ้ยยากเวียกแล้ว
ยากเวียกเนาะมันบ่ค่อยได้ไปใส่บ่ค่อยได้ไปหากินซุมื้อนี้หาแต่เงินซื้อกินเอาแล้วก็แล้วโลด
ไปใส่ก็ได้กินคือเก่าแล้ว
อืม ได้อยู่ใส่ก็ได้
มันจะมีเหงื่อ มันจะมีเหยื่อมันใส่ก็ได้กินโลด
อืม เขาว่าปลาขาวอีไทยปลาขาวขี้เหลานี่ บอก
ที่เราบ่ได้ใส่
เออเอาขี้เหลาใส่บ้านเราน่ะแต่ว่าอันมีบางบ้านเขาเจ้าบอกมาว่าทางคอมเมนต์หั้นเขาเจ้าบอกให้เอาอันใบบักฮุ่งแดงนี่ใส่
ใช่ก็
เออ บอกพ่อกล้วยอยู่บอกตุกกล้วยอยู่ ให้เราหาใบบักฮุ่งแดงมาใส่ลองเบิ่งแล้วเขาเจ้าคือว่ามันเข้าซั่นดอกไททางอื่นดอกหวาบ่แม่นไทบ้านเราดอก
อันเอาหยังก็ใส่อ่ะ
ใบบักฮุ่งแดง บักฮุ่งเป็นหนามๆอันอยู่นำบ้านเราแต่กี้นะ
โอ้
บักฮุ่งแดง
โอ้มาใส่เข้าดีอยู่ติ
เอ้าบ้านเขาเจ้าว่าเอาอันนั้นใส่ว่าซั่นเขาเจ้าว่าบ่ต้องได้เอาขี้เหล้าดอกว่าซั่นเขาเจ้าอั่นเว้ามาให้ฟังนะ
อืม
เพิ่นว่าเอาอัน
บ้านใดล่ะ
จักจักเขาเจ้าอยู่บ้านใดบุเขาเจ้าว่าคันสิเอาปลาขาวอีไทยหั้นบ่ได้เอาขี้เหล้าดอกตาว่าซั่นเอาอันใบบักฮุ่งแดงว่าซั่น
โอ้ เออ
ใบบักฮุ่งแดงก็สิอันเดียวนี่ตั่ว
นี่คือซั่นตั่ว
เออแล้วก็มาซอยให้มันมุนๆจักหน่อยแล้วก็เอาใส่โลดว่าซั่นเขาเจ้าว่านะ จั่งว่าว่าแล้วบ้านเราบ่เคยมีผู้ใดเอาใส่แบบนั้นซั้นดอกแต่ว่าบอกตุกกล้วยไปลองเบิ่งอยู่บอกพ่ออีกล้วยไปลองเบิ่งอยู่จักอัน สิแม่นบ่ทันได้ลองตั่วเบิ่งทรง ลองเบิ่งจักหลังเด้อซั้นดอกอย่าไปลองเบิดซุหลังห่ามันบ่เข้าปลาบ้านเราย้านบ่คือปลาบ้านเพิ่นซั้นดอก <laughs> ปลาบ้านเรามันเคยเข้าขี้เหล้าเนาะเอาขี้เหล้าโทใส่ ปลาขาวอีไทย ทางอื่นเขาเจ้าเอิ้นปลาขาวอีไทยนั่นล่ะแต่ว่าบ้านเราเอิ้นปลาขี้เหล้า เอิ้นปลาขี้เหล้าญ้อนมัน ญ้อนมันกินขี้เหล้านี่ล่ะก็มัน เพิ่นกำลังเฮ็ดฝากระบอม เจาะรูฝากระบอมใส่ ใส่แบบนี้ ปิดปาก ใส่ปิดปากไว้ เบียงมันบ่ตรงกันบ่พ่อตู้
เนี่ย
โอ้อันเจาะรูมัดเชือกว่าอันนั้นน่ะ
เอ อเจาะหัวเชือก
โอ
สลอมั้นก็กงกันอยู่เนี่ย
เออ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 
กงกับตัวนี้อยู่
เออเออ โอ้เจาะสามรูบ่ได้เนาะ
มัดเชือก มัดเชือกเราจะจีเจาะที่นี่หรอก
เออผีบ่ได้
เจาะพอมัน
เพิ่นเจาะรูมัดเชือกสำหรับบ่ให้มันเหี่ย
เนี่ย เออ
นี่เชือกเพิ่นมัด
ยามแล้วเราเอาอัดไว้ที่เก่า
เชือกขึ้นมัดขึ้นมาไว้พายไว้หาบนี่เพิ่นสิ มาเจาะรูอีกเทื่อหนึ่งบ่ได้เจาะรูปลามัน เดี๋ยวมามัดใส่
โอ้คนขายของมาแล้วเนี่ยบุญบ้านเขาแล้วพวก
เฮ้อบุญเนาะบ่โอ้ยเขาเจ้า
เออ มันยังจากมือจะได้มาเนี่ย
เขาเจ้าก็มานอนท่าคันมารุ่นหมู่บ่มีหม้องวางแหละ
พวก
บุญใหญ่
สิงสามาเทนนั่นแหละมาคนหมู่
บ่
เขาอยู่ดอนว่าพวกอย่าง
จักแหล้วอยู่ทั่วทีปนั่นแหละ อยู่ไสเขาเจ้าก็ไปเบิดดอกซุมหมู่นี้น่ะ
เฮ็ดจังได๋เขาเจ้าจะว่าบุญนะ
เอ้าซุมื้อนี่มันรู้จักง่ายแต่เขาเบิ่งในเฟซแล้วเขาบ่ได้เบิ่ง ทางอื่นดอก เขาเปิดโทรศัพท์เบิ่งรู้จักเบิดบ้านใดเป็นบุญ
เออ
<laughs> บ้านใดเป็นบุญมื้อใดเขารู้จักเบิดน่ะ เขาบ่ได้ยากแหละ
บ้านนี้มีบุญบ้านนี้บ่มีบุญเนาะ
อืม
จองกันเลยโอ้พวกเขาจะเป็นพวกเต็นบ่ว่าตัวเป็นมื้อเช้าเนี่ย จะเป็นพวก อันนั้นน่ะพวก อย่างน้อยเต็นโยมอย่างๆนั่นคือว่า
<laughs> สไลเดอร์
เออ
สไลเดอร์ เด็กน้อยเต้นหยมยัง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 
กองเป็นจุเป็นจุเลยเนี่ย
เออสไลเดอร์ สิงซ่าม้าหมุนหมู่นั่นแหละบุญใหญ่เด้ มันเป็นบุญประจำปีมีหมอลำ เสียบงานใหญ่ๆหั่นเขาเจ้าก็มาโลดแหละ คนหลาย ซุมขายของนำบุญเขาเจ้าก็ เคยได้เนาะอาชีพเขาเจ้า
วันที่เท่าไหร่แล้วมื้อเนี่ย
สิบเก้า
ที่เก้า
สิบเก้า
สิบเก้า
โอ้ สิบเก้าบ่หรือสิบแปดสิบเก้าบ่มื้อนี้หรือ
บุญมวล
โอ้สิบแปดสิบแปดพอตัว
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดตัวบุญมาเอาเนาะ
เออสิบแปดมื้อนี้ เออวันที่ยี่สิบเอ็ดบุญ
ยี่สิบเอ็ดมันอยู่สามมื้อก็เสียอย่างนี้เนี่ย
เออ มื้อนี้วันที่สิบแปดบ่ได้อะ
เฉพาะเขามา วันนี้แม่เขามาจองไว้นี่มันเขาจับมือแล้วเนาะ
เออเขาก็มาจองล่วงหน้าไว้นะ คันฮอดมื้อแล้วค่อยมามันก็บ่มีหม้องอยู่แล้วก็ได้ไปอยู่นอกหม้องบ่เป็นตาได้ขายดีแล้ว
โอ้ยบ่ได้ฟังนำเพิ่นจะเชื่อหรอก
หมอลำน่ะบ่
เออ
เอาข้อยก็บ่ได้ไป
ออกจากหาตักบาตรก็ไม่หามา
ข้อยก็บ่ไปจักเที่ยหมอลำน่ะ
มาอาบน้ำแล้วก็ นอนโลด
อืม
มีว่าไปเบิ่ง
นอนฟังอยู่บ้านพี้แหละจักเขาเฮ็ดจั่งใดแหละลืมล่ำลืมล่ำ บ่ได้ไปแล้วฟังแต่เสียงอยู่บ้านพี้แหละ
แล้วจะมืดแล้วก็มา
<laughs> บ่ไปจักปี <laughs> หมอลำคณะสองแสนสามแสนก็บ่ไปจักปีมีแต่นอนเฝ้าเรือนให้แม่ออกไป
บ่ไปกูก็บ่ไป โอ้มันบ่แม่นสองแสนละลาเด้อสองแสนเจ็ด
อืมสองแสนเจ็ดบ่
บ่แม่นสองแสนเจ็ดบักคำว่ามันสองแสนแปดตัว
ไปกับผมม่วนก็จะคิดเอา
โอ้
แม่นอยู่แนวเราผู้เฒ่าเนาะไปก็จักสิไปเฮ็ดจั่งใดจักสิไปเบิ่งอิหยังมันบ่มีแนวสิเบิ่งแล้วนะนอกจากว่าไปทำบุญไปหยังแล้วตักบาตรตักนั่นแล้วก็หนีมาหั่นบุ
อยู่หาตักบาตรนั่นแล้วตัว
เดี๋ยวไปเบิ่งหมอลองหมอลำมันเบิ่งบ่เป็นแล้วซุมื้อเนี่ยมัน
อยู่หาตักบาตรนั่นแหละ
ใกล้ยามละใกล้ยามเบิ่งละ
ออกจากหาตักบาตรแล้วก็แม่หาปลาลำมา อยู่บ้านพู้นแล้ว มีคนที่งานแล้วไปไปไปอ่ะ
เออ โอ้ ว่าเพิ่น เบิ่งอันบุญนี่พู้นแหล้วตั้งแต่สมัย เป็นหนุ่มเป็นบ่าวพู้นแหล้วเที่ยวบุญเนาะแล้วก็ เฒ่ามาแล้วก็ได้ลูกได้เต้ามาแล้วหั้นโลดบ่ได้รำไรบ่โลดบ่ไปจักเที่ยบุญก็ดะ ไกก็ไปหาซุมหมู่กิน
มันสมัยนี้มันสมัยไปนั่งกิน
ซี้นกิน เออ สมัยแต่กี้คันว่าบุญบ้านวันนี้ก็ไปอยู่ไปกินแล้วก็หนีมานะ
อัน
เพิ่นก็มาหาตัวตัวก็ไปหาเพิ่นซี้นะ
ตอนนี้
โอ้เขาว่าบุญนี่จะกี้ตัวเราเป็นบุญก็จะ
ไปแล้วก็บ่ได้นอนที่นี่
อืม
มื้ออื่นนี่ไปนอนอยู่คือจะมีไปนอนอยู่บ้านเขานอนอยู่ในบ้านหมู่
อืม
คนตะกี้มันคนเที่ยวอีหลี
สมัยแต่กี้มันย่างไปเด้
เออ
ซุมื้อนี้ไปก็ คันว่าไปบุญก็ขี่รถเนาะ มันบ่ได้ย่างเนาะ อยากหลับก็หนีมานอนบ้านโลด สมัยแต่กี้ตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวหั้น ย่างไปเบิ่งบุญหั้น เป็นกิโลสองกิโลพู้นล่ะ ย่างลัดทุ่งไปอะ
โอ้ยมาประบูนก็ย่างเลย
เออ ย่างลัดทุ่งไปพู้นน่ะ ทางพู้นน่ะ ทางบ้านกะลืมเมืองพานไปพู้นน่ะ ย่างลัดทุ่งไปบ่ได้นำทางดอก ทางมันก็บ่มีเนาะ ทางก็ทางมีอยู่ มันหั้งทางเป็นทางหินทางลูกรังหลุมหลายหลายทางฮ่อมฮ่อมนะ
เทื่อนึงกับคน เทื่อนึงโตก็เป็นคนเง่าเด้อ
เออ ทางเป็นฮ่อมเป็นหยัง
รถนี่มัน
บ่มีทางคือซุมื้อนี้
บ้านผือน้ำสมเจ้ามันก็จะกลายไปวัดกลางทั่วเราบ่ถามเขาได้ว่าเนี่ยเขาอยากไปพระบาทรถกัน
เออ
คันว่าเนี่ย
เออ
พอเดียวฮอดบันตีฮอดไผลงบันตีลงเด้อรถขึ้นพระบาทว่าซั่นอ้าวพระบาทกับพระบาทตัวเลยขึ้นพระบาทนั่นตัว
เออ เลยได้ไปบุญพระบาทซ้ำ
เออไปบุญพระบาทพุ่นไปแล้ว
อืม
ของตัวมาถอนแค้วอมยองไฟไปไข่ไปแล้วบักซื่นมันอยู่หานตักบาทบักซื่นกับบักสมดีอยู่หานตักบาทโดดลงโอ้แก้มเป็นยังหมอซั่นเอาอมยองไฟจะไปถอนแค้วมาเนี่ยถอนแค้วมายังบ่ได้เมือฮอดบ้านปานนี้ยังสิเมือบ้านอยู่อย่าเมือเด้อว่าซั่นหมอลำสามคณะ
อืม
แข่งซีงกันแข่งเอารางวัลอยู่เนี่ยว่าซั่นอ้าวเฮ้ยได้เขาตัวมาถอนแค้วเขาสิบ่นำตัววะว่าตัวบ่เมือว่าซอกสั่งคนว่าซั่นบักซีไปไปแล้วก็พอบักลาจูงแขนลูกอยู่มึงสิเมือบ้านบ่ลาเออว่าซั่นบอกให้หมู่แม่แถวบ้านนี่เดี๋ยวบอกว่าเพิ่นเลยบุญพระบาทเขาสิคล้องหากูกูมาถอนแค้วว่ะยังมึงบอกแค่นี้ว่าเออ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 ซั่นเลยอยู่หุ่นเมื่อคืนสอดมื้อเช้า
<laughs>
โอ้บุญตะกี้คือว่าคักแท้
อืม บุญม่วนเดะบุญพระบาทแต่กี้ พระบาทบัวบกเนาะ อืม สมัยแต่ก่อนบุญพระบาทบัวบกก็เป็นบุญกาชาดของบ้านผือเนาะ แต่ก่อนเนาะ
อืม
เป็นงานกาชาดของอำเภอบ้านผือเป็นผู้จัด
ไปบุญพระบาทนี่มันแจ้งผู้ใดจะค่อยจะมามัน
อืม
บ่มีรถคืออย่างนี้
บ่มีแหล้วย่าง
ไปก็ไปทางลัดที่ไปกวางห่างที่
เออย่างก็ย่างข้ามภูมาล่ะแต่กี้น่ะ
เออ
ไฟไหม้ป่าขี้ฝุ่นไฟจะว่าหมดออกทอกพู้นล่ะ
อืม
เอาสิเฮ็ดหยังหั้นน่ะ
เลี้ยงขี้เด็ก
ฮะ
เลี้ยงขี้เด็ก
โอ้ เมี้ยนขี้หมา
อืม
อืม แต่งชุดไปป่าแล้วสิไปไส
ที่ไปป่า
ไปเฮ็ดหยัง
ไปเที่ยวไก่มา
โอ้ บ่อันนั้นบ่ บ่ขายของบ่มื้อนี้ บ่ไปตลาดบ่
วันเสาร์วันเสาร์
โอ้ วันเสาร์ โอ้ วันเสาร์นี่ตลาดนัด
วันเสาร์นี่คือบอกไปพักผ่อน
เออ อืม ไปซุมื้อหลายเทื่อว่าติ จักหาไปให้ไผเนาะเงินก็ได้ผู้เดียวหนึ่ง
หาไปดีนะ
ใช้ไปซุมื้อนี่ล่ะว่าติ
อืมเขาบอกไปมื้อนี้ก็บ่มีแล้ว
อืม
แล้วขายของคุณมื้อนี้มันก็จะไปซื้อเลย
บ่
กำไรกลับไปกินเครื่องนึ่งได้เดี๋ยวนี้นะ
อืม มันไปไสเบิด
แล้วก็เจ้าที่แล้วเบียร์แล้วก็ซื้อที่แล้ว
อืม
อืม
จักโตมาน่ะเดี๋ยวนี้
สอง
โอ้ได้เมียนขี้ซุมื้อ
มันปล่อยออกไปนอกมาแต่มันให้มาข้ามมาขี้ในคือเก่ามันบ่เคยขี้นอก
อืมอืม
มันบ่เคยขี้นอก
เคยขี่อยู่ในบ้านก็เลยขี่แต่ในบ้านว่าติ
บ้านใหม่นี่จะไปบุญกันตะกี้ พายบักแตงเป็นเสียงแล้วเขาปลูกรอบบ้านนะบักแตงขี้ไก่นะ
<laughs> อืม
หมู่เขาไปปิดให้ดอกนี่สวนเขา เขาเฮ็ดขายแล้วนะว่าแต่ว่าเขาเอาเงินให้เขาเขาบ่เอา
อืม
เอาไปกินว่าซั่น เฮ็ดหมดทุกคนบ่ละสวนเฮ็ดหมดว่าซั่น
<laughs>
มันบ่เลี้ยงแต่ผมมีผู้เฝ้าบ้าน มันมีผู้เฝ้าบ้าน
อืมเลี้ยงไว้โลดมันสิเป็นหยัง ไว้เห่าไว้ เป็นหูเป็นตาแทนเจ้าของบ้านนี่แหละคันเราบ่อยู่ อ้าวเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นแล้วเพิ่นก็สิมามัดใส่จั่งซี้
เออ เสร็จเรียบร้อยแล้วบัดเนี้ย
เอามัดใส่
อ่าแล้วก็ออกไลน์แล้วออกเฟซนะ
อืม
ถ่ายวิดีโอ
อืมถ่ายวิดีโอดี
มันแดดมันมัวมันบ่เห็นชัด
มันแจ้งอยู่แต่ว่าเราเหลียวเบิ่งสิมันก็บ่ชัดน่ะเออแต่ว่าเวลาเราเป็น
มันบ่แจ้ง เวลาเราไปเบิ่งให้มันแจ้งอยู่
เออมันแจ้งอยู่ กล้องมันดีอยู่อันโทรศัพท์เครื่องนี้ใครก็เครื่องก่อนอยู่ เครื่องก่อนนั่น มันเก่ามันก็คือว่าน่ะอันนี้ซื้อใหม่มันก็เลยส่งไคเด้ <laughs> แจ้งจักหน่อย อ่าตอนนี้เพิ่นก็สิมาเฮ็ดแบบเดียวกันนี่เด้อพี่น้องเด้อคัน เพิ่นเหลาไม้เหลาหยังใส่แล้วเพิ่นก็สิมาเฮ็ดแบบเดียวกันนี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเบิ่งแบบนี้ล่ะ
ลูก ลูกกระดุนห้องเพิ่นจะเที่ยว
ฮะ
กระดุนห้องเพิ่นจะเที่ยว